ศลนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา แล้วก็เพื่อเกื้อกูลต่อการศึกษาพระปริยัติธรรม กับ ทั้งพวกเราทั้ง 9 คน 8 คน 9 คนในขณะนี้อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เกื้อกูลต่อเพื่อนๆชาวพุทธทาง Facebook แล้วก็ทางโลกโซเชียลนะคะ ว่าให้มาเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ โดยในช่วงนี้เรากำลังเรียนกันในคัมภีร์วิสุทธิมรรคในหมวดของ เรื่องของปัญญานิเทศนะคะ ปัญญานิเทศก็คือ วิสุทธิมรรคนะคะ คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยแบ่งออกเป็น3หมวด ก็คือหมวดศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา หรือศีล สมถะวิปัสสนานะคะ คือว่าโดยหลักใหญ่ๆนะคะ ก็คือสิกขา3นั่นเอง ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนา นะคะ ทีนี้ในเรื่องที่เรากำลังสนทนาธรรมกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ กุศลขั้นสูงนะคะ เรียกว่าวิปัสสนานะคะ เป็นเรื่องของภาวนากุศล เป็นกุศลขั้นสูง ซึ่งเราจะต้องฟังให้เข้าใจก่อนนะคะ ขณะที่เราฟังเข้าใจเนี่ย ขณะนั้นเป็นปัญญาที่เรากำลังอบรมนะคะ ให้เกิดขึ้นมีขึ้น พอปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาจะเป็นปฏิปักษ์กับอวิชชานะคะ ก็พอรู้อย่างนี้แล้วนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ รู้ทางแล้วนะคะ ว่า เราจะทำลายอวิชชาของเราคือความไม่รู้ได้อย่างไรนะคะ ทำลายได้โดยการศึกษาพระธรรมตามพระไตรปิฎก เมื่อเราเข้าใจหนึ่งครั้ง ขณะนั้นปัญญาเราเกิด อวิชชาถูกทำลายหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าพูดแบบให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ถ้าเราฟังแล้วเราก็เข้าใจอีก ฟังใหม่จิตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย แต่ละขณะเนี่ย จิตเราเกิดใหม่ทุกขณะนะคะ เราไม่ใช่จิตเก่า เพราะฉะนั้นปัญญาที่เกิดขึ้น ที่เข้าใจพระธรรม ฟังใหม่เข้าใจใหม่เนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญญาที่เพิ่มขึ้น เพิ่มพลังมากขึ้นนะคะ เป็นปัญญินทรีย์ เป็นการสะสมปัญญาพละนะคะ เป็นการสะสมธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะคะ เป็นการสะสมสัมมาทิฏฐิ ทั้งหมดคือเรากำลังภาวนานะคะ กำลังภาวนา แล้วในขณะที่เราฟังเข้าใจนอกจากมีปัญญาแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีสมาธิด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีสมาธิมันจะฟังไม่เข้าใจ มันก็จะฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นนะคะ ก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาในหัวเรานะคะ ในมโนสำนึกเรา แต่ถ้าเกิดเราฟังแล้วเข้าใจขณะนั้นก็คือปัญญาเกิด แล้วก็อวิชชาดับ นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการแย่งชิง ความถี่ในการเกิดในใจนะคะระหว่างกุศลกับอกุศล ทีนี้ถ้าผู้ที่สนใจใน ธรรมะขั้นสูงคือคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะ ก็จะต้องฟังธรรมให้เข้าใจจนกระทั่งถึงความเป็นพระอรหันต์เลยนะคะซึ่งในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็จะมีพูดถึง สูงสุดจนกระทั่งความเป็นพระอรหันต์โดยนัยยะต่างๆก็จะมีพยัญชนะแทรกแซงอยู่นะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือฝากทุกท่านขยันฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ โดย ถ้าฟังพระอาจารย์สมบัติท่านเดียว ก็บอกเลยค่ะว่าไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ ไม่มีโทษใดๆแต่อย่างใด ซ้ำยังเป็นประโยชน์ด้วยเพราะว่า ลากปัญญาที่ลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆจะเกิดขึ้นนะคะ ศรัทธาก็จะผ่องใสมากขึ้นมากขึ้น ทุกท่านสามารถสังเกตตัวเองได้ค่ะว่าเรื่องของกุศลจิตที่มีความผ่องใสจากตัวศรัทธาเจตสิกเนี่ย มีจริงแล้วจะมีจิตใจลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ สติ เกิดขึ้นต่างกับตอนไม่มีสติสภาพจิตเป็นอย่างไร เราจะค่อยๆเริ่มสังเกตจิตใจตัวเองนะคะแล้วเราก็จะมีความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านบรรยายเอาไว้นะคะทำให้เรามีกำลังใจมีความสุขในการศึกษาพระธรรมตามพระไตรปิฎกนะคะก็ตอนนี้เราสนทนากันมาเรื่องของสังขารุเปกขาญาณจบไปแล้วเมื่อวานนะคะก็วันนี้ก็จะมาเริ่ม ขึ้นสู่วิปัสสนาญาณตัวที่ 12 นะคะมีชื่อว่าอนุโลมญาณตอนนี้ก็คือการอบรมวิปัสสนาภาวนาในช่วงต้นๆเนี่ยใช้พละกำลังเยอะใช้โยนิโสมนสิการมากนะคะ ใช้วิริยะมากแต่ตอนขณะบรรลุธรรมเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกับว่าอินทรีย์บารมีทุกอย่างเนี่ยสุกงอมแล้วจะบรรลุธรรมแล้วในขณะนั้นไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะคือไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรึกนึกถึงสังขารธรรมอะไรทั้งปวงนะคะ การขึ้นสู่ มรรควิถีหรือ ชวนะจิต7ขณะที่จะเกิดเหตุการณ์มีโลกุตระจิตเกิดขึ้น1ขณะโลกุตระผลเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ขณะเนี่ยค่ะ ก็ในชวนะตรงนั้นเนี่ยนะคะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าจิตเกิดดับด้วยความรวดเร็วนะคะ แต่เป็นผลของการที่เราใส่ใจจดจ่อฟังพระธรรม แล้วก็ขยันนึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ แล้วก็ขยันน้อมไปให้รู้ว่าอะไรอนิจจัง พระผู้มีพระภาคสอนให้รู้ว่า อะไรคือทุกขังนะคะ อนัตตาคืออะไร อะไรอนัตตานะคะ ก็คือวนกลับมาที่พิจารณาถึงนามธรรมรูปธรรมนะคะ ตรงนี้คือเราต้องแม่นยำนะคะ แม่นยำในวิปัสสนาญาณแต่ละระดับ ซึ่งถ้าฟังมาหลายรอบ หรือบางท่านอ่านหลายรอบเนี่ย ต้องเข้าใจมากขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วทีนี้พอเราไปฟัง มีใครแสดงธรรมอะไรอย่างไรเนี่ย ถูกผิดตรงไหนเนี่ย เราจะคิดเองได้ค่ะเราจะโยงใยอะไรเองได้ว่าอ้าวพระผู้มีพระภาคบอกให้เราทำปริญญาในสิ่งที่เป็นที่ตั้งของกิเลสทั้งหมดนะคะ ที่ตั้งของกิเลสทั้งหมดก็คือเรียกว่าเป็นสาสวะโตนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นที่ตั้งของกิเลสเนี่ยเราจะต้องเห็นโทษเห็นภัยตรงนั้นด้วย ต้องทำปริญญาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเป็นภูเขาเป็นอะไรก็ช่างนะคะ คืออย่างมี ที่สนทนาในไลน์แล้วก็ยกตัวอย่างเข้าไปในไลน์เนี่ยค่ะว่า คือคนมนุษย์เราเนี่ยตรงไหนมีวิวสวยๆใช่ไหมคะ อย่างประเทศอเมริกาก็จะมีอยู่ภูเขาหรือเทือกเขาที่อยู่ริมทะเลวิวสวยๆเนี่ย พวกดาราฮอลลีวูดก็จะขึ้นไปสร้างบ้านอะไรกันบนนั้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวิวภูเขาวิวทะเลนะคะ หรือที่ประเทศเยอรมันนะคะ ในโซนที่เป็นไฮไลท์ของโลกเลยเนี่ยนะคะ มีทะเลสาบ มีภูเขา มีอะไร มีน้ำ มีอะไร พวกนั้นเป็นรูปารมณ์ทั้งหมดเลยต่อจักขุวิญญาณนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของกิเลส เพราะฉะนั้นการทำปริญญาเนี่ยต้องรอบรู้ทั้งหมด ถ้าสังเกตคำสอนในพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธองค์ให้สอนให้เราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแม้สวรรค์วิมานหรือว่าชั้นรูปภพนะคะ ที่มีทุกอย่างเป็นทิพย์ มีดอกไม้ทิพย์ มีดนตรีทิพย์นะคะ มีกลิ่นหอม มีนู่นนี่นั่น ก็ทรงตรัสว่าเป็นกามวัตถุทั้งหมด อย่างนี้คือเรียกว่าปัญญาต้องสแกนไปให้ทั่วนะคะ ไปให้รอบรู้ทั้งหมด แม้จะไม่ได้ปรากฏแก่จักขุวิญญาณหรือโสตวิญญาณของเรา แต่ปัญญาสามารถที่จะทำความเข้าใจได้และพิจารณาได้นะคะ เพราะถ้าเรามัวรอทำปริญญาหรือเจริญวิปัสสนาในสิ่งที่มาปรากฏกับทวารทั้ง5ของเราเนี่ย มันไม่ทัน กิเลส อาสวะกิเลส อนุสัยกิเลสใดๆเลย ไม่สามารถจะทำลายได้เลย แต่ถ้าตรึกไปทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันทุก 31 ภพภูมินะคะ เข้าใจทั้งหมดว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ อะไรเป็นสังขารขันธ์ อะไรเป็นวิญญาณขันธ์ เข้าใจโดยถ่องแท้นะคะ อย่างนี้เป็นเรียกว่าเป็นการทำปริญญานะคะ เป็นการเจริญวิปัสสนา เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ทั้งหมดนะคะ อะไรก็ตามที่กิเลสเอาเป็นที่ตั้งได้ เราจะต้องรู้ทุกโทษหรือว่าพิษภัยของเขานะคะ จึงจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด แล้วก็จะน้อมไปมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ของจิตได้ค่ะ ก็เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่การสนทนาธรรมต่อเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับก่อนที่จะไป อนุโลมญาณก็ขออนุญาต พูดถึง ปฏิปทาสี่ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีเมื่อคืนอาจจะไม่ แจ่มแจ้งนักนะครับ คือพอดีในอังคุตตรนิกายจตุกานิบาตเนี่ยท่านพูดปฏิปทาสี่ ไว้ กว้างขวางนะครับคือ มีตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างของแต่ละ ข้อนะครับ มีความชัดเจนกว่าที่ในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านยกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับก็เลยมันจะเนื่องกับข้อความใน ข้อ801เมื่อคืนนะครับ อันนี้ชื่อว่าวิถารสูตรนะครับว่าด้วยปฏิปทาสี่ ในข้อ162ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสี่นี้ คือ ทุกขาปฏิปทาทันตาภิญญาปฏิบัติลำบาก ทางรู้ได้ช้าทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติลำบาก แต่รู้ได้เร็วสุขาปฏิปทาทันตาภิญญาปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็ว อันนี้ก็ ในสูตรนี้นี่ท่านจะยกเรื่องของทุกขาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสุขาปฏิปทาทั้งสองใน ทีนี้ท่านก็จะมีตัวอย่างนะครับว่า ในข้อแรกนะครับ ปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้าเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้มีปกติเป็นคนมีราคะกล้า ได้รับทุกโทมนัสที่เกิดเพราะราคะเนืองๆบ้าง โดยปกติเป็นคนมีโทสะกล้าได้รับทุกโทมนัส ที่เกิดเพราะโทสะเนืองๆบ้างมีปกติ เป็นคนมีโมหะกล้าได้รับทุกโทมนัสที่เกิดเพราะโมหะเนืองๆบ้างอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเขาก็อ่อนเพราะอินทรีย์ห้านี้อ่อนเขาย่อมบรรลุอนันตริยคุณเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้านี้เรียกว่าปฏิบัติลำบากทางรู้ได้ช้าก็คือบาลีก็คือทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญานะครับ คือ ในคำว่าลำบากในที่นี้นะครับท่านก็จะพูดถึงเรื่อง อกุศลนะครับคือโดยยกเอาประธาน ของอกุศลก็คือราคะโทสะโมหะนะครับแล้วก็พูดถึงอินทรีย์ทั้ง5เลยนะครับคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยอ่อน ก็เลยทำให้ บรรลุ ช้านะครับลำบากด้วยช้าด้วย ทีนี้ต่อมาในข้อที่2นะครับปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว เป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้ โดยปกติเป็นคนมีราคะกล้าได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะราคะเนืองๆบ้าง โดยปกติเป็นคนมีโทสะกล้าได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโทสะเนืองๆบ้าง โดยปกติเป็นคนมีโมหะกล้าได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโมหะเนืองๆบ้าง แต่อินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเขาแก่กล้า เพราะอินทรีย์ห้าเหล่านี้แก่กล้าเขาย่อมบรรลุอนันตริยคุณเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็วนี่เรียกว่า ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว บาลีก็คือทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา นี่ก็ผ่านไป2บุคคลนะครับบุคคลที่3ปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้า เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ บางคนโดยปกติไม่ใช่เป็นคนมีราคะกล้าไม่ใช่เป็นคน ไม่ใคร่ได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะราคะไม่ใช่เป็นคนมีโทสะกล้าไม่ใคร่ได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโทสะ อันหนึ่งโดยปกติไม่ใช่เป็นคนมีโมหะกล้า ไม่ใคร่ได้รับ ทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโมหะ แต่อินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเขาอ่อน เพราะอินทรีย์ห้านี้อ่อน เขาย่อมบรรลุอนันตริยคุณเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้านี้เรียกว่าปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้า ที่ว่าสะดวกนี่ก็คือ ราคะโทสะโมหะ ไม่มีกำลังนะครับไม่กล้า แต่ที่ช้าเพราะว่า อินทรีย์อ่อนนะครับนี่คือบุคคลที่3บุคคลที่4ปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็วเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนมีราคะกล้า ไม่ใครได้รับทุกข์โทมนัสเพราะเกิด ราคะ โดยปกติไม่ใช่เป็นคนมีโทสะกล้าไม่ใครได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโทสะ อันหนึ่งโดยปกติไม่ใช่เป็นคนมีโมหะกล้า ไม่ใครได้รับทุกข์โทมนัสที่เกิดเพราะโมหะ ทั้งอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเขาแก่กล้า เพราะอินทรีย์ทั้งห้าแก่กล้าเขาย่อมบรรลุอนันตริยคุณเมื่อความสิ้นอาสวะได้เร็วนี้เรียกว่าปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็ว ก็คือบาลีคือสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญานะครับ อันนี้ก็ ปฏิปทาสี่ในวิถารสูตรในอังคุตตรนิกายจตุกานิบาตนะครับก็เลย นำมาเสริม ข้อความในวิสุทธิมรรคที่ท่านกล่าวเพียง บางส่วนบางหัวข้อนะครับเพราะนั้นก็เลย เรียนให้ทราบเพิ่มเติมถึง คำอธิบายในที่อื่นในเรื่องของ ความ สะดวกหรือความ ลำบากหรือเร็วช้านี่นะครับมันเนื่องกับอกุศล ที่รบกวนนะครับ ส่วน เร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่ตัวอินทรีย์ทั้ง5เป็นหลักนะครับ คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถ้าอ่อนก็รู้ได้ช้าถ้า แก่กล้านะครับก็รู้ได้เร็ว อันนี้ก็เป็นความ ต่างกันของปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติหรือทาง ที่บรรลุนะครับมี4อย่างนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่แบ่งปันเพิ่มเติมจากเมื่อคืนครับ
ค่ะสาธุค่ะก็ หนูเปิด iPad ตามนะคะอาจารย์ประเชิญจะมี คือท่านไม่ได้ พูดถึงว่า สุขาปฏิปทาคือคนที่ คือไม่มีคำไม่ค่อยมีคำว่าฌานนะคะ ทั้งในตัวพระสูตรแล้วก็ในอรรถกถาแต่ทีนี้หนูก็กวาดสายตามานะคะก็จะมีอรรถกถา อสุภสูตรที่3นะคะ จะมีข้อความตอนหนึ่งนะคะท่านบอกว่า คือก็จะอยู่ในหมวดของพระสูตรสั้นๆตามที่อาจารย์ประเชิญอ่านเมื่อกี้ก็จะประกอบด้วยหลายๆพระสูตรนะคะที่จะพูดถึงปฏิปทาสี่ ทีนี้จะมีอยู่พระสูตรหนึ่งคืออสุภสูตรท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่าให้เจริญอสุภกรรมฐานก่อนอะไรแล้วก็อาหารีปฏิกูลสัญญาสัพพะโลเกอนาภิรตสัญญาก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่น่ายินดีอย่างนี้อย่างนั้นน่ะนะคะ มรณะสัญญาบ้างนะคะทีนี้มีย่อหน้าหนึ่งค่ะท่านพูดอย่างนี้ค่ะ ก็บทว่า อสุภานุปัสสีเป็นต้น ท่านกล่าวเพื่อแสดงถึงปฏิปทาลำบาก ปฐมฌานเป็นต้นท่านกล่าวเพื่อแสดงปฏิปทาสะดวก ด้วยว่าอสุภะ มีปฏิกูลเป็นอารมณ์ ก็ตามปกติ จิตที่ใฝ่ รักย่อมติดอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อจะเจริญอสุภะจึงชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาลำบากทีนี้ท่านก็มีจุดนะคะจุดก็คือจบประโยคแล้วก็ขึ้นประโยคใหม่ว่าปฐมฌานเป็นสุขประณีต เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติปฐมฌานเป็นต้นเหล่านั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาสะดวก คือเหมือนกับตรงย่อหน้านี้นะคะตามความเข้าใจก็คือ เจริญอสุภะแต่ไม่ได้ฌานนะคะ ไม่ได้ฌานแล้วพลิกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ตรงนี้ท่านจะถือว่า เป็นทุกขาปฏิปทา คือสามารถเจริญได้เพราะว่าเป็นสัพพัทธกะกรรมฐานใช่ไหมคะ แต่บางคนก็เจริญจนกระทั่งจิตแนบแน่น กับอารมณ์ของอสุภภาวนาจนเป็นจิตเป็นอัปปนาสมาธิ ถ้าเมื่อไหร่ถึงปฐมฌานเนี่ยท่านก็บอกว่า คนเนี้ยเป็นสุขาปฏิปทา แปลเป็นไทยว่า ปฏิบัติปฏิปทาสะดวก แต่ถ้าใครยังไม่ได้ปฐมฌานก็คือจัดว่าเป็นทุกขาปฏิปทา นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีพูดเฉพาะพระสูตรนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฌาน ส่วนพระสูตรอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวลองมาฟังอรรถกถา มหาโมคคัลลานสูตรที่7นิดนึงนะคะ จะพ้องกับวิสุทธิมรรคที่เราอ่านเมื่อวานเกี่ยวกับท่านพระมหาโมคคัลลานะนะคะ จากอรรถกถาโมคคัลลานสูตรที่7ท่านบอกว่ามรรคสามเบื้องต่ำ มรรคสามเบื้องต่ำของพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา คือปฏิบัติง่ายแต่ว่ารู้ได้ช้า อรหัตตมรรคเป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติยากรู้ได้เร็ว อันนี้ก็ดูแล้วไม่ค่อยตรงตามวิสุทธิมรรคเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่า เมื่อวานเท่าที่จำได้คือท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย พระโสดาปัตติมรรคของท่านเนี่ยเป็น สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาใช่ไหมคะ ส่วนมรรคสามเบื้องสูงข้างบนเนี่ยเป็นทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา แต่ตรงนี้นะคะ ท่านบอกว่าสามมรรคแรกคือโสดาสกทาอนาคาเป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติง่ายแต่รู้ได้ช้านะคะ ส่วนอรหัตตมรรคเป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติยาก แต่รู้ได้เร็วนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็อยากจะแบ่งปันนิดนึงนะคะว่า ท่านพระสารีบุตรเป็นพระโสดาบันก่อนท่านพระมหาโมคคัลลานะ แต่เป็นพระอรหันต์ทีหลังพระมหาโมคคัลลานะนะคะ ตรงนี้เป็นข้อความที่เจอในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะจึงกล่าวอย่างนี้ว่ายายังปฏิปทาทุกขาขิปปาภิญญา อิมังเมปฏิปทัง อาคมะ อนุปาทายะ อาสเวหิจิตตังวิมุตตัง จิตของผมหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน เพราะอาศัยทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว หมายถึงตอนเป็นพระอรหันต์นะคะ จบอรรถกถาโมคคัลลานะสูตร ค่ะ เอาดูฟังของท่านพระสารีบุตรบ้างนะคะ พึงทราบวินิจฉัยในสารีปุตตสูตรที่8ดังต่อไปนี้มรรคสามเบื้องต่ำของพระธรรมเสนาบดีเถระได้เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติง่ายรู้ช้า ส่วนอรหัตตมรรคเป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติง่ายรู้เร็ว ก็คือแสดงว่าในวิสุทธิมรรคที่ท่านบอกว่า ท่านพระสารีบุตร บรรลุธรรมเหมือนกับพระผู้มีพระภาคก็หมายถึงเฉพาะอรหัตตมรรคนะคะเนี่ยตรงนี้ สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญานะคะ เฉพาะอรหัตตมรรคของท่านพระสารีบุตร แต่ถ้ามรรคสามเบื้องต่ำเป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติง่ายแต่รู้ช้า ค่ะ นี่ก็แบ่งปันเท่านี้นะคะ ก็เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ประเชิญกล่าวว่า บางทีไม่จำเป็นจะต้องเพ่งว่าเกี่ยวกับได้ฌานหรือไม่ได้ฌาน แต่พอพระสูตรตรงเมื่อกี้ท่านก็มีอธิบายนะคะ อาจารย์ประเชิญว่าถ้าเป็นปฐมฌานถือว่า เป็น ปฏิบัติปฏิปทาสะดวกนะคะ
คือท่านเทียบระหว่างผู้เจริญอสุภะสอง แบ่งเป็นสองพวกใช่ไหมครับคือพวกที่ไม่ได้ฌานก็เป็นทุกขาพวกที่ได้ฌานก็เป็นสุขาคือเป็นการเทียบ
ค่ะ
สองท่านที่มีการเจริญอสุภะเหมือนกันตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยในพูดถึงเรื่องฌานด้วยแต่แปลกที่อรรถกถาที่ท่านแก้
ถูกต้อง
ทั้งพระมหาโมคคัลลานะและท่านพระสารีบุตรที่มันตัวเลขมันกลับกันที่ว่าท่านจะพูดถึงมรรคสาม เบื้องบนแต่นี่จะมรรคสามเบื้องล่าง ตัวเลขเนี่ยคือไม่
ใช่
มันเหมือนกลับกัน นะครับกลับกันคือ มรรคแรกนี่โดยทั่วไปที่เราพูดถึงพุทธประวัติหรือประวัติของท่านทั้งสองนี่นะครับ เราก็ทราบว่าท่านบรรลุในมรรคที่หนึ่งก่อนแล้วก็ มรรคที่เหลือเนี่ยสามเนี่ยก็รวดเดียวต่อเนื่อง เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะอยู่ที่เรื่องของ คำแปลก็ได้เนาะเพราะอย่างพระบาลีนะครับพระบาลีนี้ ท่านก็กล่าวถึง อย่างของพระมหาโมคคัลลานะในโมคคัลลานะสูตรที่7เนี่ยท่านก็กล่าวว่า จิตของข้าพเจ้าสิ้น ความยึดถือหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญาเนี่ยคือท่าน พูดถึงมรรคสุดท้าย ใช่ไหมครับ
ใช่
เอามาอันนี้ก็เหมือนสอดคล้องกันในอรรถกถา อันนี้ก็เป็น
ใช่อรรถกถาก็พูดอย่างนั้นแต่ว่าไม่เหมือนไม่ตรงกับวิสุทธิมรรคเมื่อวานนี้ที่เราอ่านเท่าไหร่นะคะของท่านพระมหาโมคคัลลานะ
ใช่ อืม ใช่
แต่สำหรับหนู
ในที่อื่นก็เหมือนกัน
คิดว่าไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ประเชิญครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของท่าน <laughs> ท่านจบกิจไปแล้ว
ใช่ใช่ แต่ก็ให้ทราบว่ามันมีความต่างกันของเรื่องของตัวเลขเนาะระหว่าง มรรคที่หนึ่งกับมรรคแรกกับมรรคสามแต่นี่ท่านพูดถึงมรรคสามแล้วก็มรรคที่สี่อันนี้คือความต่างกันก็เป็นข้อสังเกตนะครับ เป็นข้อสังเกตของผู้ศึกษา
ก็จะ มีการถกเถียงกันในระหว่างผู้ศึกษาเหมือนกันเวลาพูดถึงท่านพระสารีบุตรกับท่านพระมหาโมคคัลลานะค่ะอาจารย์ประเชิญซึ่งก็จะทำให้หนูก็แบบว่าหนูก็นึกว่าไม่เป็นไรอะปล่อยไปก่อนเถอะเราก็ไม่อยากจะไปเอาผิดเอา
อืม อืม
อะไรเพราะเนี่ยดูแสดงว่าคัมภีร์ท่านยังไม่ตรงกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเอาเบรกขาแล้วตรงจุดนี้
ใช่
ค่ะ
ครับ อืม ก็ ใช่ดูเนื้อหาก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการแปลเนาะ น่าจะตรงตัว ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับคือเป็นเรื่องของท่านอย่างที่ว่า เราคง <laughs> ไม่ควรจะไปเอาเป็นเอาตายกับเรื่องพยัญชนะให้มากเกินไปเอาสาระเป็นสำคัญก็แล้วกัน ครับ ก็เรื่องปฏิปทาสี่ก็คง
เออ
พอเท่านี้ก่อนนะครับคุณหมอครับ
เออ ก็ได้เพราะว่าแต่จริงๆแล้วก็
อ้าวเชิญครับ
ไม่ ก็นอกจากท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะแล้วท่านอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยพูดถึงอะใช่ไหม ว่าใครเป็นสุขาปฏิปทา ขิปปากินยาทันทาปิญญา ไม่อย่างท่านพระพายะอย่างเงี้ย ท่านเป็นอะไรอ่ะ ก็พูดไปเลยว่าท่านเป็นอุกติตัญญู ฟังคาถาเดียวท่านจบแสดงว่าเป็นสุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญารู้เร็ว เราก็เพียงแต่อนุมานเอาแต่ท่านไม่ได้พูดไว้โดยแจ่มชัดใช่ไหม อันนี้ ปฏิปทานี่เหมือนเป็นเรื่องของอะไรอะ เรื่องของอภิธรรมเหรอหรือยังไง อะไรประมาณนั้น
หนูว่าค่อนข้างยากในเรื่องการจะสรุปปฏิปทาตรงเนี้ยว่า
อืมใช่ อืม
จริงๆท่านพระสารีบุตรกับท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านปฏิบัติไม่ถึง1 เดือนใช่ไหมคะที่เป็นพระอรหันต์น่ะ
อืม
ท่านหนึ่ง15 วันอีกท่านหนึ่ง7 วันนะถ้าหนูจำไม่ผิดอ่ะ คือก็เร็วมากอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าไปเทียบกับสามเณรอายุ5
ใช่
ขวบเป็นพระอรหันต์แต่ตอนโกนผมสามครั้งเนี่ย ก็ต่างกันเพราะว่า ผู้ที่มีปัญญามากย่อมต้องใช้เหมือนเป็นคนละเอียดอ่ะก็ใช้เวลาเยอะกว่า เพราะพระอรหันต์ก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันความรู้ก็ไม่เท่ากันตรงนี้หนูว่าค่อนข้างยากค่ะเราก็ ฟังแล้วก็ผ่านไปก่อนนะคะ ค่ะเชิญอาจารย์ไปเชิญต่อค่ะแล้วก็จริงๆมันมีเรื่องของปฏิปทาสี่อีกแบบหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของนิรุตติปฏิสัมภิทา แล้วก็อะไรคะอัตถปฏิสัมภิทา
อ๋อ นั่นปฏิสัมภิทาปฏิสัมภิทา อันนี้ปฏิปทาปฏิสัมภิทาคนละแบบมั้ง
อ๋อหนูจำผิดอีกแล้วโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่
ปฏิสัมภิทา ปฏิสัมภิทาสี่
อ๋ออันนี้เป็นปฏิปทา
ผู้ที่มาก อืมโอเค
อ๋อโอเคแหมขายกันมากเลยเชิญอาจารย์ไปเชิญ
รู้สึกคุณสุโมก จะไม่สนทนาประเด็นนี้ก่อนมั้งเชิญครับเห็นเปิดไมค์
เปล่าครับ ผมไม่ได้เปิดไมค์ครับ นั่งฟังอย่างเดียวครับ
อ๋อขออภัยก็ดู เห็นเมื่อกี้เห็นสว่างอยู่ ก็ งั้นก็มาที่ ขึ้นยานใหม่เลยใช่ไหมครับคุณหมอ ในเรื่องของชื่อที่ต่างกันห้าประการนั้นก็คงอย่างที่ว่านะครับก็คือเป็นเรื่องเดียวกันแต่ท่านก็มีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น ปุคละเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นปุคละบัญญัติ ว่าโดย ปุคลาธิฐานก็คือเป็นอีกศาสตร์หนึ่งของพระพุทธศาสนาในการเรียกชื่อบุคคลหรือว่าการจำแนกแจกแจงธรรมแต่ในความเป็นจริงก็คืออย่างที่หนูอธิบายคุณอาสโมกเมื่อวานนะคะว่า ในขณะที่โลกุตระมรรคเกิดอะแค่ขณะจิตเดียวอะมรรคก็ต้อง ทำกิจของ